สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย สี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงบ่ายของเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เดือนพฤษภาคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องค่ะเมื่อนี้ค่ะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่บุญมีค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะอ่า เป็นทั้งแนวทางเพื่อนบ้านมือแรงและก็รัฐบาลไทยค่ะพี่น้องคะแนวทางของปู่บุญมีในคลิปนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการค่ะ
<coughs> เจริญพรเจริญพร
ค่ะปู่
ซุมนั้นมาแต่เหิง
ปู่บอกว่าผู้ใดคะ
โอ้หมู่ครูบามาแล้ว มาทางใดมันก็บ่เห็นรถ
บ้านนมัสการค่ะปู่
ก็เจริญพรลืมลืมลืมเจริญพรเจริญ
ค่ะปู่
โอ้ยจักเป็นแนวใดดอก
อ่าค่ะปู่ พอดีโทรมากับฝนตกทั้งฝนตกทั้งเขาเจ้าตัดหญ้าพอดีนะคะปู่ ก็สิได้ยินบ่ล่ะมื้อนี้คะ
เสียงพอดีเกิด บ่ได้ยินอยู่
ค่ะ มาถามมาถามแต่นี้ค่ะปู่ปู่ฝันไปเนาะคะปู่คะ
ได้ยินอยู่ ฝันแล้วเรื่องฝันฝันแล้ว
ค่ะ
ฝันฝันจะแจ้งแต่แม้จักมันสิแม่น จะมันเอ่อ ลาวหรือ หรือไทย
หมดเด้
อะนะ
ค่ะบัว
<laughs> อืม เป็นลาวหรือไทยจังนะ
ค่ะ
ก็ฝันแล้ว
ค่ะ
ฝันเห็น ฝันว่าไปหยังหมด ไปว่ารถคันเก่ามันยางรั่ว
ค่ะ
ยางรั่ว ยางรั่วสิไปซื้อน้ำมันน้ำมันหลายบ่แล้ววะ น้ำมันก็ น้ำมันก็มีอยู่นะ แต่ว่ายาง ยางไปลัดไปนี่เด้อมันจั่งสิ ใกล้ปั๊มน้ำมันว่าซั่น
ค่ะ
ว่ารถยางรั่ว
ค่ะ
กลับมา ย่างไปซื้อน้ำมันแล้ว ขากลับมา มามาเบิ่งรถ ยางมันบ่รั่วเด้อยางรถก็เลย
ค่ะ
คือว่ายางมันรั่วนะ พวกมันเขาเจ้าก็เล่นเอาน้ำมันมาเติมรถ
ค่ะ
มันก็ได้น้อยเดียวซื้อร้อยบาทก็ได้น้อยเดียว
ค่ะ
น้อยเดียวก็ฮอดบ้านอยู่ดอกซ้ำนี่โอ้ยรถก็แม่นรถคันนิสสันคันเก่าพุ่น
ค่ะ
บ่แม่นรถเก๋งบ่แม่นรถอันนี้อยู่นี่เด้อุดรคันเก่าพุ่น
ค่ะ
คันนั้นมันบ่มันบ่ฮ้างจักเที่ยแต่ว่าพวงมาลัยมันหนัก
ค่ะ
พวงมาลัยหนักแล้วปวดแขนเลยเปลี่ยนกันเปลี่ยนกับรถเก๋งเอารถเก๋งมาซ่อมว่าซั่นจนร้านเขาจำได้
ค่ะปู่
เป็นซ่อมคักซ่อมแหน่ซ่อมรถก็เลย
ปู่คะมันบ่มันบ่ได้ยินเสียงเลยค่ะปู่มันเป็นเสียงค่อยๆเลยค่ะปู่
เสียงค่อยๆค่อยส่ำใดน่ะค่อยได้ยินบ่เดี๋ยวนี้
<laughs> ก็ค่อย
ฮัลโหลฮัลโหลเสียงไอ้เสียง
มันบัง
ได้ยินบ่นี่เสียง
<laughs> บังเอิญมันตัดหญ้าแล้วก็เพิ่นฝนตกหั้นนี่ค่ะปู่ก็เลยบ่ได้ยินเสียงอันนี้ค่ะปู่คะ
เสียงไปไสเสียงเอ้ยเสียงเออได้แล้วบ่บัดนี้ได้ยินชัดแล้วบ่
ค่ะ มันได้แล้วค่ะปู่ ค่ะ
ปิดประปิดประตูไว้ได้แม่เสียงยามมันเข้ามา
ก็ปิดปานนั้นตั่วล่ะกับประตูก็ได้
ห้องห้องอัดเสียงแหน่ซั่นดอกเพิ่น
<laughs>
ผู้ฝันไว้รถคันเก่า
ค่ะ
มันสิยางรั่ว ยางรถมันรั่ว
ค่ะ
ขี่มาจอดไว้ก็เลยไปซื้อน้ำมันบอกเขาเจ้าไปซื้อน้ำมันมาให้
ค่ะ
ได้ติ๊กน้ำมันแล้วก็เลยไปซื้ออันนั้นตู้พัดนี่ตู้พัดอยู่อ่าบ้านเราอยู่เทิงหัววัดไปนี่ล่ะ
ค่ะ
ไปซื้ออันรถเราอันรถเราก็ทะเบียนอันหกเจ็ดแปดห้า
ค่ะ
รถเราแต่ว่าบ่เห็นรถเราดอกแต่รถว่าเรารถเราเบิดน้ำมัน
ค่ะ
มันรถปู่มันยางรั่ว เอามาเอามาใส่แล้วมัน มันขี่ไปบ่ได้ดอก มันบูป่านี่
ค่ะ
มันยางรั่วแล้ว อืม ไปจอดไว้ข้างทาง เลยพากันไปซื้อน้ำมัน น้ำมันร้อยเดียว น้อยเดียว
ค่ะ
ไปซ้ำนี่ก็ฮอดบ้านเฮาอยู่ดอกว่าซั่น
ค่ะ
ได้ยินชัดแต่บัดนั้น
ใช่แล้วค่ะปู่คะ
เออ น้ำมันร้อยเดียว ได้น้อยเดียวฮอดบ้านอยู่ดอกว่าซั่น มาเบิ่งกลับมาเบิ่งรถปู่อีกมัน มันยางบ่รั่วบัดมันก็ขับไปได้อยู่
ค่ะ
รถก็รถคันเก่าเก่าพู้นน่ะ
ค่ะ
รถนิสสันคันเก่าดัทสัน ดัทสันมันก็บ่ได้ซ่อมจักเที่ยดอก มาฮอด ห้าแปดหนึ่งหนึ่ง
ห้าแปดหนึ่งหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ว่ามันยางรั่ว
ค่ะ
ว่ามันยางรั่วก็เลยจอดไว้ข้างทาง พากันไปซื้อน้ำมัน กลับมายางมันบ่รั่วมัน
ค่ะ
บ่คัก ทะเบียนมันก็ห้าแปดหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้มันสิเป็นลาวหรือเป็นไทยหั่นนะ ถ้ามันเป็นถ้ามันเป็นไทยก็จะห้าแปด
ค่ะ
กับหนึ่งหนึ่ง อันชื่อสามตัวก็ห้าแปดหนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่งจังซั่นล่ะ
ค่ะ
อันชื่อสองอันชื่อสองตัวก็ห้าแปดกับหนึ่งหนึ่งนั่นล่ะ
ค่ะ
มีมันมีส่ำนั้น
ค่ะ
อันที่เอาไปลาวก็ห้าแปดหนึ่งหนึ่ง อันชื่อสามตัวก็ห้าแปดหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งนะ
ค่ะ
อืมมันก็เลยสิเอาแบบใดบัดจะ
ทั้งสองเลยบ่คะปู่
เอาลงไปลาวนะ
เอาทั้งสองเลยบ่คะ
เออเอาเอาทั้งไทยทั้งไทยทั้งลาวนั่นน่ะ
ค่ะ
แยกออกสองสองอันรถ
ค่ะ
อย่าเอาไปรวมกัน
ค่ะ
ถ้ารวมกันมัน ถ้ามันออกไทยมันจะเสียเปรียบมัน
ค่ะ
อืมแต่มันออกลาว มันก็ดี สำหรับเลขลาว ปู่ฝันก็จำได้ส่ำนั้นล่ะ
ค่ะปู่
ฝันเป็นเรื่องแต่ว่า แต่ว่าแจ้งอยู่ฝันแจ้งฝันชัดอยู่
ค่ะ
ห้าแปดหนึ่งหนึ่ง กับห้าแปด กับหนึ่งหนึ่ง
หกเจ็ดนี่แปดหานี่เอาบ่ครับปู่คะ
หกเจ็ดก็บ่เห็นรถเขาเจ้าเด้หรอ
บ่เห็นรถเจ้าบ่เอาบ่เอาติฮะ
แต่ว่า น้ำ น้ำน้ำมันน้ำรถเขาเจ้าอยู่แต่ว่าบ่เห็น
บ่เห็นบ่เอาเนาะค่ะปู่
เห็นแต่เจ้าของเพิ่น เห็นแต่เจ้าของรถ ก็ คันเอาก็ได้คันเอา คันก็เอามันก็หลายตัวอยู่
ค่ะ
แต่ว่ารถปู่มันก็ชัดอยู่
ก็จะบ่เอารถเพิ่นนะคะปู่
รถปู่ บ่เอาก็ได้
ค่ะ
แต่มันออกมาก็อย่าจะห้องเท่าละ
เอาเอาไว้ก็ได้
ลืม <laughs> แล้วก็หกแปดหกเจ็ดแปดห้า มันก็เป็นตัวเดียวกันอยู่เด้อแปดห้า
ค่ะ
<coughs> มันก็ผิดกันแต่ตัวทั้งหน้า
ค่ะ
อืม ผิดกันกับตัวทั้งหน้าคือ วัน เดี๋ยวลงไทย ก็ลงไปลงลาวก็ลง เอาทั้งไทยทั้งลาวก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ว่าเลขเลขปู่บ่ทันได้ไปขอปู่สิไปเมื่อวันที่ยี่สิบเก้า
ค่ะ
วันที่ยี่สิบเก้าค่อยเอาใหม่ ค่อยเอาหลายๆตัวแล้วมันจังสิถูก
ค่ะปู่
<laughs> ลงหลายๆคลิปบ่ถูกคลิปหนึ่งมันก็ต้องถูกคลิปหนึ่งล่ะ
<laughs> ค่ะปู่
มันบ่ได้บ่ได้คุยคือกันฝันเห็นรถ
ค่ะ
อันผู้ใดสิซื้อสี่ตัวก็ซื้อห้าแปดหนึ่งหนึ่ง กันแยกออกแต่มันบ่ถือก็อย่าจมเด้อ
ค่ะปู่
จม งับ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 มันก็ ออกออก <laughs> เสียงเสียงอึ่งมันฮ้องเยอะ
ค่ะ
เพื่อนมันตกแห้งมันตกแห้งอึ่งฮ้อง มันก็ว่าออกอยู่เด้ล่ะ
ค่ะ
ออกออกออกเอิ้น <laughs> มันยืนยันให้อยู่อึ่งก็ได้
ค่ะปู่
สำหรับมื้อนี้ก็เอาส่ำนี้ล่ะเนาะ
ค่ะปู่คะ
มันฝันบ่ยาว
ค่ะ
ฝันฝันสั้นๆฝันเป็นเรื่องเป็นราวก็จำบ่ได้ดอกจำได้แค่สั้นๆจำได้ว่ารถเท่านั้นก็ไปซื้อน้ำมันเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ลงไว้ส่ำนี้ล่ะอายุวรรณะสุขะพลัง โศกโศกมันหมานอยู่ดีไม่แห้งสำบายดีเบิดเปเลอเจริญพร
ขอบคุณปู่หลายๆค่ะผู้ค้ากราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ
แม่นอัดคลิป
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากอ่าปู่บุญมีนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะปู่เรามีแนวทางมาฝาก นะคะชุดนี้นะคะไปได้ทั้งสองอย่างเด้อพี่น้องเด้อรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งพร้อมนะคะรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งนะคะแล้วก็แนวทางตำลาวมื้อแลงนะคะพี่น้องคะแอดเขียนไว้ให้พ่อพี่น้องสองชุดนะคะ เพราะว่าบ่รู้ว่าอ่าสิไป รัฐบาลไทยหรือว่าสิไปเพื่อนบ้านนะคะพี่น้องคะก็เลยเขียนไว้ให้สองอย่างเลยเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของปู่ค่ะมีห้าแปดหนึ่งหนึ่งค่ะพี่น้องคะห้าแปดหนึ่งหนึ่งกับหกเจ็ดแปดห้านะคะห้าแปดหนึ่งหนึ่งกับหกเจ็ดแปดห้า พ่อแม่พี่น้องอย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทาง อ่าจาก ปู่บุญมีนะคะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่บุญมีค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทาง เด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดค่ะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็สิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ